สรุปประเด็นทองคำประจำเช้าวันที่ 12 เดือนสิงหาคมนะครับราคาทองคำแท่งเทียนณปัจจุบันขณะที่ผมพูดอยู่นั้นคือเวลา 10 ขออภัยครับ 8:19 น.ราคาทองคำเริ่มมีการย่อตัวแต่ว่าตอนนี้ขณะที่ราคาทองคำเริ่มย่อตัวนักลงทุนเห็นไหมครับว่าผมได้มีการวางแนวรับเล็กๆเอาไว้ที่ 2,421 ถึง 2,427 ถ้าราคาทองคำไม่หลุดจากบริเวณกรอบสีน้ำเงินตรงนี้ด้านล่างเลยนะครับ ให้ทุกคนในไลฟ์ของเราเข้าใจตรงกันว่าเดี๋ยวราคาทองคำมันจะดีดสลับกลับขึ้นไป กลับขึ้นถึงยอดเดิมหรือไม่ก็ไฮใหม่จะมีแค่2อย่างนี้และนักลงทุนอาจจะถามต่อนะครับว่ามันจะเกิดขึ้นจริงหรือคุณครับไปการไปทำไฮใหม่ของทองคำเนี่ย เงื่อนไข และก็ระยะเวลามันคือตัวกำหนดครับ เงื่อนไขของเราก็คือถ้าไม่หลุด 2421.95 ไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าช่วงสายช่วงบ่ายช่วงเย็น ทองคำกลับขึ้นไปข้างบนแน่ๆนี่คือสิ่งที่ขาบายจะต้องดูดังนั้นคนที่ได้กำไรไม้บายมาเขาก็จะถามว่าคุณครับผมควรจะถือไม้บายต่อดีไหม คำตอบนั้นก็ชัดเจนตายตัวโซนน้ำเงินด้านล่างถ้าไม่หลุดแปลว่าถือได้เพราะไม่ช้าก็เร็วยังไงทองก็ต้องกลับยอดเดิมหรือไม่ก็หายใหม่มีแค่นั้นเองครับขาบายคุยกันสั้นๆง่ายๆอีกคำถามหนึ่งก็คือว่าแล้วถ้าเกิดว่าผมเทรดหน้าบายนี่ผมจะบายตรงไหนดีล่ะคุณครับเอาแบบใจร้อนใช่ไหมถ้าใจร้อนก็ต้องเป็นจุดเมื่อกี้เลยหรือว่าจุดที่กราฟลงมาทดสอบแล้วนั่นเองนะครับในโซนสีน้ำเงินตรงนี้แหละ วันนี้หน้าบายเราจะเทรดกันแค่นี้ครับ ประมาณ500กว่าจุด Money Management ให้ดีๆบริหารความเสี่ยงให้ดีๆเพราะเราจะถือคติที่ว่าถ้าทองคำจะไปต่อคุณควรจะต้องขึ้นเลยไม่ควรจะกลับลงมาทดสอบ 2421.95 อีกแล้ว แต่แล้วแน่นอนครับว่าการลงทุนนั้นมีโอกาสที่จะผิดพลาดได้บางทีตลาดก็อาจจะเล่นตลกกับเราด้วยแรงเทขายทำกำไรครับ และยังไงต่อคุณครับ มันอาจจะไหลหลุด 2421.95 มาก็เป็นได้ แต่ผมก็ได้ให้ตัวเลขสุดท้ายเอาไว้ซึ่งคือ 2407.74 ถามว่าเอาไว้ทำอะไรครับตัวเลขตัวด้านล่างในไว้บายไม่ใช่ไว้บายครับ ตัวเลข 2407.74 นั้นเอาไว้ดูว่า ราคาทองคำจะกลับไปเป็นหน้า sell แล้วใช่หรือไม่ ตัวนี้คือตัว confirm เลยครับ การที่หลุด 2421.95 ด้านบนนี้หรือว่าโซนน้ำเงินตรงนี้นะครับลงมาเดี๋ยวมันอาจจะเป็นการสะท้อนบอกว่าอ่ะกำลัง buy อาจจะเริ่มหดนะแรง sell เริ่มเข้าตลาดหน่อยนะแต่ ถ้ายังไม่หลุด 2407 แปลว่าต่อให้หลุดลงมาโอกาสในการฟื้นตัวกลับขึ้นไปก็ยังมีครับเพียงแต่ว่าจะฟื้นตัวช้า แต่ถ้าหลุด 2407 ได้เมื่อไหร่นั่นจะกลับมาเข้าสู่ หน้า sell ทันทีครับนักลงทุนครับดังนั้นวันนี้ขา buy เราต้องภาวนาเรื่องอะไร 1. ภาวนาว่าอย่าหลุดกรอบสีน้ำเงินด้านล่างตรงนี้นะภาวนาเรื่องที่ 2 ถ้าหลุดหน่อยก็ไม่เป็นไรแต่อย่าหลุดลงไปถึง 2407.74 นะครับไม่งั้นงานเข้าจบเลยหน้า buy ของเราครับ ต้องรอข่าวสงครามอย่างเดียวแล้วถึงจะมีอะไรเข้ามาช่วยเราได้ นี่คือการสรุปของประเด็นขา buy สั้นๆง่ายๆได้ใจความไม่หลุดน้ำเงินล่างเดี๋ยวเตรียมตัวขึ้นทำ high ใหม่แล้ว ถ้าขา buy เข้าใจตรงกันรบกวนพิมพ์คำว่า buy ให้ผมหน่อยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับแหมกะว่าจะกด buy แล้วนักจุดครับเมื่อกี้นี้ไปติดราคา 2427 พอดีแต่ผมลืมไปผมเพิ่งจะถอนเงินออกจากพอร์ตนี้พอดีเดี๋ยวค่อยเติมเข้าไปใหม่ สวัสดีนะครับสวัสดีนักลงทุนทุกท่านเลยนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากเลยทีนี้มาดูขา sell กันครับ เมื่อสักครู่นี้พูดเหมือนให้ขา buy สบายใจทีนี้มาดูขา sell ขา sell บอกว่าโอ้โหคุณครับพูดจาแบบนี้นี่หน้า sell ผมได้หมดหวังแล้วใช่ไหมยังก่อนครับหน้า sell จะหมดหวังก็ต่อเมื่อมีประเด็นข่าวสงครามใหญ่เข้ามาแล้วทองคำพุ่งทะยานอย่างแรงจนทะลุ 2,453 ไปเลยถ้าทองคำได้ขึ้นแรงจริงจนทะลุ 2453.82 ด้วยประเด็นข่าวสงครามหรืออะไรก็ตามแต่ภายในวันนี้วันเดียวเลยนะครับวันที่ 12 นะ ขอให้ขา sell ทุกคนครับคนที่ติดลบอยู่และยังไหวตัวทัน อาจจะต้องพิจารณา <coughs> ในการแบ่งคัดตัดขาดทุนแล้วครับเพราะการที่หลุด 2453.82 มาเนี่ยทองคำก็มีโอกาสที่จะทำไฮใหม่สูงสุดเป็นประวัติการณ์เลยนะครับและเชื่อว่าถ้าได้ขึ้นขนาดนั้นจริงๆนะฮะยอดเดิมสูงสุด 2,477 เอาไม่อยู่นะครับ อาจจะได้แรงจนถึงประมาณ 2,500 ถึง 2,520 เลยครับนักทุนครับ ดังนั้นนี่คือสินค้า sell ต้องเฝ้าระวังอย่างที่หนึ่งนะกรณีถ้าสงครามมาอันนี้เราพูดถึงกรณีสงครามมานะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆทองจะต้องบินแรงนะครับประมาณ 2,000 กว่าจุดขึ้นไป 2453 เลยมันไม่ใช่แต่ถ้ามีสงครามจริงๆซึ่งสำนักข่าวหลายสื่อรายงานกันว่าอาจจะเป็นวันนี้ถามว่าแล้วมันจริง 100% ไหมคุณครับว่ามันจะต้องเป็นวันนี้เลยไม่หรอกครับทุกท่านครับข่าวเนี่ยมันก็เป็นเพียงแค่ข่าวลือที่ให้แนวโน้มกับเราแต่เราเองด้วยความที่เป็นเทรดเดอร์เราก็ต้องฟังหูไว้หูแล้วก็เอามาเฝ้าระวังปรับให้เข้ากับแผนการเทรดของตัวเองครับว่าอ๋อพอดีมันมีข่าวนะแสดงว่าเดี๋ยวผมต้องระวังตัวแล้วนี่อันนี้คือสิ่งที่เราทุกคนควรจะต้องทำครับไม่ใช่มองว่าอันนี้มันเป็นข่าวปลอมนะอันนี้มันเป็นข่าวจริงนะ เฝ้าระวังไว้ก่อนนะครับเวลาที่เราได้รับข่าวลือมาตรงนี้ต้องติดตาม ต่อมาถ้าถามว่าคุณครับแล้วถ้าผมติด sell ด้านล่างเลยล่ะเอาแบบว่ายังไม่มีสงครามนะทองก็ไม่ได้พุ่งนะขึ้นแบบช้าๆเนี่ยเราควรจะทำยังไงดี ขา sell คนที่มีไม้ sell ต่ำกว่า 1,422 อาจจะต้องพิจารณาในการหาวิธีการในการออกไม้แก้ครับนักลงทุน แล้วออกไม้แก้นี่ตรงไหนดีแล้วคุณครับเนี่ยผมต้องออกเลยไหม ถ้าสมมุติว่าอันนี้ยกตัวอย่างกรณีผมติด sell เองก่อนนะ ผมก็จะดูโครงสร้างราคา เมื่อดูโครงสร้างราคาแล้วก็จะดูเงื่อนไขว่าทองคำถ้ามันไม่หลุดโซนสีน้ำเงินตรงนี้ด้านล่างนะครับยังไงมันมาแน่ๆอยู่แล้วบริเวณ high เดิมของวันศุกร์ก็คือ 2437 และก็ไป high ใหม่ดังนั้นถ้าผมจะออกไม้แก้ไม้ sell ยังไงผมจะรอออกในโซนน้ำเงินด้านบนตรงนี้แหละครับจะออกเป็น3โซนตาม3ตัวเลขตรงนี้เลยก็ยังสามารถทำได้แต่เราก็ต้องเข้าใจด้วยว่าตอนนี้หน้า buy มันกลับมาเป็นต่อแล้วมันก็มีข่าวสนับสนุนกับทองคำหน้า buy ด้วยดังนั้นสิ่งที่ผมจะต้องทำก็คืออาจจะ พิจารณานะครับรีบเข้ารีบออกจากบริเวณตรงนี้ได้กำไรหน่อยแบ่งแล้วก็เอามาแบ่ง cut ตัดขาดทุนกับไม้ sell ที่ติดอยู่ด้านล่างอันนี้น่าจะเป็นสิ่งเดียวที่ผมทำได้แล้วล่ะอ๋อไม่ใช่สิครับ มันน่าจะเป็นอย่างแรกที่ผมทำได้ถ้าผมตัดสินใจ cut loss ไม่ได้จริงๆแต่ถ้าสมมุติว่าผมตัดสินใจ cut loss ได้แล้วแล้ว ก็อาจจะต้องทำเหมือนกันครับนักจุดครับคำว่าทำเหมือนกันนี่คืออะไรฮะ ก็คือพิจารณาแบ่ง cut ตัดขาดทุนในยามที่ตัวเองสามารถถอนตัวได้ทัน สมัยตอนเราเทรดหน้า buy ทองคำทุบลงมาใครเป็น day trader สั้นรายวันถ้ารู้ตัวว่าไม่ไหวก็ต้องแบ่ง cut ครับ ส่วนตอนนี้ใครที่เทรด sell สั้นรายวันแล้วกราฟทองคำเกิดผิดหน้าพลิกกลับขึ้นมาและรู้ตัวว่าเริ่มไม่ไหว ก็อาจจะต้องพิจารณาแบ่ง cut ตัดขาดทุนครับการแก้ไม้ที่ดีที่สุดคือการที่เราไม่แก้ไม้อะไรเลยมันผิดพลาดไปแล้วก็ปล่อยให้มันผิดพลาดไปครับเริ่มต้นใหม่ชีวิตนั้นจะง่ายกว่าเดิมเยอะครับนักทุนเชื่อผมนะครับ โอ้คุณครับแต่ว่ากราฟทองเนี่ยมันมีขึ้นมันก็มีลงนะเนี่ยผมเทรดแบบนี้หลายครั้งแล้ว นั่นเป็นเพราะว่านักทุนอาจจะยังอยู่ในช่วงของกราฟ sideway อยู่ในช่วงของการปรับทางของตัวกราฟเราจะมีความโชคดีแบบนี้ต่อไปแต่ถ้าเมื่อไหร่กราฟทองคำได้มีการเลือกหน้า บางคนติด sell อยู่นู่นเลยครับผมเคยเห็นจริงๆนะพอร์ตของพี่นักทุนท่านหนึ่ง 2,180 ด้วยความที่ยังมีความเชื่อว่ากราฟมีขึ้นมีลง กราฟมีขึ้นและมีลงจริงครับแต่เขาไม่ได้บอกกับเรานะครับว่าเขาจะกลับลงไปถึงจุดเดิมหรือเปล่า ยังไงก็ฝากพิจารณาด้วยอันนี้ไม่ได้พูดถึงแค่พี่ๆขา sell อย่างเดียวนะครับเราพูดไปถึงกรณีเผื่อวันไหนก็ตามทองคำทุบลงมาด้านล่างขา buy ถ้าเป็นการเทรดสั้นรายวันก็ให้จบเฉพาะจุดที่เราสามารถรับไหวหรือว่าทำตามแผนที่เราตั้งเอาไว้นะครับ สรุปอีกครั้งหนึ่งขา sell นะครับคนที่ไม่มีของและอยากจะ sell ด้วย3ตัวเลขด้านบนโซนน้ำเงินตรงนี้ถ้ามาถึงรีบเข้ารีบออก เด้ง sell ระยะสั้นๆเก็บทำกำไรแล้วก็เป็นโซนของการออกไม้แก้ให้กับพี่ๆนักทุนด้วยถามว่าแล้วเราตั้ง pending order ได้เลยไหมครับคุณพอดีเดี๋ยวพี่ต้องเข้าทำงานฝั่งขา buy น่าจะสามารถตั้งได้แต่ฝั่งขา sell อาจจะยังไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับเพราะอะไรครับเราติดอย่างเดียวจริงๆครับก็ตามที่กระผมได้รายงานเลยว่าทุกสื่อใน Twitter ตอนนี้ คนสำคัญที่ผมติดตามนะครับเขาเริ่มมีการรายงานเกี่ยวกับสถานการณ์สงครามแม้ว่าตอนนี้ขณะที่เราคุยกันคือ 8:30 น.ราคาทองอาจจะยังไม่ได้มีการเคลื่อนไหวรุนแรงก็ตามแต่มันสามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อสื่อทุกสำนักรายงานพร้อมกันคือวันที่ 12 สิงหาคมนี้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นเลยครับนี่คือการสรุปของพี่ๆฝั่งขา sell นะยังไงผมเอาใจช่วยจริงๆแหละทุกฝ่ายเลยถ้าขา sell เข้าใจตรงกันรบกวนพิมพ์คำว่า sell ให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณมากเลยครับ
สำหรับลูกค้าใหม่ของ XM รับโบนัสฟรีทันที 30 US ดอลลาร์เทรดครบตามเงื่อนไขที่โบรกกำหนดสามารถถอนเงินได้เลยนะครับ และใครที่เป็นลูกค้าเก่าสามารถรับโบนัสได้สูงสุดถึง 1,500 US ดอลลาร์เลย และพิเศษไปกว่านั้นนะครับ ยิ่งทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ ในช่วงเวลาที่นักลงทุนเปิดบัญชี ถ้าเกิดว่าได้ใส่ตัว Partner Code หรือว่ารหัสพันธมิตรนะครับครูเปา 50 หรือครูเปา 50 ตามด้วยเลข1นักลงทุนก็จะได้รับ rebate เงินคืนในทุกๆการเทรดตามภาพที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้เลยนะครับทุกท่านก็คือมันจะเป็นเงินที่เวลาเราเทรดไปในแต่ละวันเนี่ยไม่ว่าเราจะได้กำไรหรือว่าขาดทุนในเช้าวันถัดไปนะครับก่อน 12 นาฬิกาจะมีเงินคืนเข้าไปใน Wallet ของเราทันทีเลยครับซึ่ง Wallet นั้นมันเป็นเงินจริงๆนะครับนักลงทุนสามารถถอนออกมาและก็นำไปเทรดต่อในบัญชีเทรดก็ได้หรือจะถอนออกมาเป็นเงินจริงๆก็ได้ผมคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่ดีนะครับดีกว่าเราไปเทรดแล้วเสียเปล่านะและต้องบอกไว้ก่อนนะครับ PROMOTION ตัวนี้เฉพาะคนที่ได้ยินคลิปเสียงนี้เท่านั้นนะครับนักลงทุนหรือเป็นลูกเพจของห้องข่าวเศรษฐกิจครูเปาครับจะใช้ไม่ได้กับลูกค้า XM ทั่วไปนะดังนั้นต้องใส่โค้ดให้ถูกต้องด้วยนะครับขอบคุณครับผม